สุขสบายกันไหมล่ะครับท่านเออ เงินที่ได้จากการคอร์รัปชันไม่เห็นมีหมาตัวไหนออกมายอมรับมั่งสงสัยเราจะคนละชั้นพวกผมคงไม่ใช่คนละไม้ยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครต้อนรับสู่ความคึกคะนองจะดีจะชั่วแล้วแต่จะมองดิจะสุขจะทุกข์มึงก็คงเข้ามาลองแต่ระวังกระเด็นกระดอนถ้าไม่มีทองมึงอาจไม่ get along สุขสบายกันไหมล่ะครับท่านเออ เงินที่ได้จากการคอร์รัปชันไม่เห็นมีหมาตัวไหนออกมายอมรับมั่งสงสัยเราจะคนละชั้นพวกผมคงไม่ใช่คนละไม้ยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครต้อนรับสู่ความคึกคะนองจะดีจะชั่วแล้วแต่จะมองดิจะสุขจะทุกข์มึงก็คงเข้ามาลองแต่ระวังกระเด็นกระดอนถ้าไม่มีทองมึงอาจไม่ get along สุขสบายกันไหมล่ะครับท่านเออ เงินที่ได้จากการคอร์รัปชันไม่เห็นมีหมาตัวไหนออกมายอมรับมั่งสงสัยเราจะคนละชั้นพวกผมคงไม่ใช่คนละไม้ยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครต้อนรับสู่ความคึกคะนองจะดีจะชั่วแล้วแต่จะมองดิจะสุขจะทุกข์มึงก็คงเข้ามาลองแต่ระวังกระเด็นกระดอนถ้าไม่มีทองมึงอาจไม่ get along